สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ ที่เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ผ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่สาม ข้อที่ห้าถึงหก มีใจความดังนี้ จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น พระคัมภีร์ในเช้านี้หนุนใจให้เราว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำ ให้เราวางหัวใจของเราไว้ที่พระเจ้าก่อนนะคะ หมายถึงว่าเราเชื่อในพระองค์ วางหัวใจของเราไว้ในพระเจ้า โดยที่เราเองไม่พึ่งพาความรอบรู้ความสามารถของเรา โดยไม่ให้พระเจ้ามามีส่วนในชีวิตนะคะ ขอพระเจ้าเมตตาเราเอง ที่เราจะไว้วางใจในพระเจ้านะคะ เรามาดูเรื่องราวในชีวิตของยูดาสอิสคาริโอตนะคะ เป็นสาวกหนึ่งในสิบสองคนของพระเยซูคริสต์นะคะ เมื่อเขาถูกเลือกและให้เป็นสาวกของพระเยซูนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในตรงนี้ ยูดาสวางหัวใจของตนเองไว้ในทรัพย์สินมากเกินไป จงทำให้เกิดการทรยศต่อครูของตัวเองนะคะ ครูของยูดาสคือพระเยซูคริสต์นะคะ ยูดาสทรยศพระเยซูคริสต์โดยขายพระเยซูคริสต์ด้วยเงินสามสิบเหรียญนะคะ เมื่อยูดาสได้เห็นถึงผลที่ตามมาแล้ว ยูดาสก็เสียใจ จุดจบของเขาก็คือเขาไปผูกคอตายนะคะ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะไม่วางหัวใจของเราไว้ผิดที่นะคะ เมื่อเราวางหัวใจของเราไว้ในทรัพย์สินมากเกินไป ผลที่เราได้รับคือแค่เงินนะคะ เราไม่ได้ชีวิต เราไม่ได้สันติสุขที่พระเจ้าให้กับเรา เมื่อเราวางหัวใจของเราไว้ที่พระเจ้า แม้เราจะไม่ร่ำรวย เราก็มีสันติสุขในพระเจ้า แม้เราจะไม่มีเหมือนคนอื่น ไม่เป็นไรนะคะเราก็ได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเราก็ไม่ขัดสนอะไรนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราเองที่เราจะไม่วางหัวใจของเราไว้ผิดที่นะคะบางคนวางหัวใจไว้ใน เรื่องอ่า การซื้อลอตเตอรี่นะคะเขาเชื่อว่าเขาจะถูกแล้วเขาจะได้รับเงินมากมายเมื่อถูก วางหัวใจของเราไว้ใน หน้าที่การงาน โดยไม่แสวงหาพระเจ้า ให้เราที่จะตระหนักและก็ ใส่ใจที่เราจะวางหัวใจของเราไว้ตรงที่พระเยซูนะคะตรงไว้ในที่พระเจ้า เพราะว่าเมื่อเราวางหัวใจของเรา ไว้กับพระเจ้าและวางใจในพระเจ้า เราก็จะ ได้รับการทรงนำและ ได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของของทรัพย์สินเงินทองและที่สำคัญเป็นเจ้าของชีวิตของเรานะคะเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน โลก ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะวางหัวใจของเราไว้ที่พระเจ้าไม่ได้วางไว้ในทรัพย์สิน มากเกินไปนะคะ และเราเห็นตัวอย่างจากกษัตริย์ดาวิดนะคะที่เป็น กษัตริย์และเป็นผู้นำที่ เชื่อวางใจในพระเจ้าแม้ต้องเจอความทุกข์ยากแม้ต้องเจอการ โจมตีจาก คนฟิลิสเตียหรือคนต่างชาติ เราได้เห็นถึงว่าแต่ละครั้ง ก่อนที่จะทำสงครามนะคะกษัตริย์ดาวิดก็มักจะอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าอยู่บ่อยครั้ง ว่าควรจะสู้หรือว่า ลูกควรจะถอย เมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานให้กับกษัตริย์ดาวิดแล้วเนี่ยกษัตริย์ดาวิดก็มั่นใจในพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดมอบ อ่าพระเจ้ามอบศัตรูให้กับ กษัตริย์ไว้ในมือของกษัตริย์ดาวิดแล้วเนี่ยกษัตริย์ดาวิดก็เชื่อและวางใจในพระองค์และ ไปทางสงครามเราได้เห็นถึงว่าพระเจ้าประทาน ชัยชนะให้กับกษัตริย์ดาวิดนะคะ พระเจ้าจะดูแลคนของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะไว้วางใจในพระเจ้า ที่เราเองจะ ไม่หลงไปในทางอื่น มากไป จงเรา ลืมแสวงหาพระเจ้าผู้ที่เป็นเจ้าของ แหล่ง ทรัพย์สมบัตินะคะขอพระเจ้าทรงนำเรา และเราพึ่งพา เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าเราปรึกษาพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่แปดได้กล่าวไว้อย่างนี้นะคะเราจะแนะนำและ สอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้ คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ เมื่อเราปรึกษาและ เชื่อวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะสอนว่าเราควรจะทำอย่างไร พระเจ้าจะทรงนำ ว่าเราควรจะพูดหรือเราควรจะ ใช้ชีวิตของเราแบบไหน นะคะพระเจ้าจะเฝ้าดูเราอยู่นะคะไม่ว่าเราจะ ทำสิ่งใด ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดพระเจ้าก็จะทรงนำและเฝ้าดูแลเราอยู่นะคะให้เรามั่นใจในพระสัญญานี้นะคะพระเจ้าบอกกับเรา ไม่เพียงแค่นี้นะคะ ให้เราที่จะ เรียนรู้ ที่จะไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าเราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะคะ เมื่อเรา วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเราและ ยอมรับ รู้ พระองค์ในทุกทางของเรานะ พระองค์จะ ทรงทำให้วิถีของเราราบรื่นนะพระคัมภีร์ใน ข้อที่หกได้บอกไว้อย่างนี้นะคะ เมื่อเราวางใจในพระเจ้านี่คือส่วนของเรา และ ยอมรับรู้ ในเรื่องราวของพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงนำเรา ทำให้วิถีของเรา ตรงไปนะคะ เราจะไม่ไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือบิดเบี้ยว ไปนะคะ เมื่อเรา หลงทางพระเจ้าก็ทรงนำเรากลับมา ผ่าน ความคิดของเรา โดยการ เตือนจาก ผ่านพระพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะจะทรงนำเราให้ สติปัญญาและให้เรา คิด ว่าอะไร ถูกอะไรผิดนะคะพระวิญญาณของ พระเจ้าจะทรงนำเราช่วยเหลือเรา และพระเจ้าจะตักเตือนเราผ่าน พระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ และผ่านผู้นำ ผู้รับใช้คริสตจักร ที่สอนเราที่ เมื่อเราใช้เวลา ด้วยกันก็จะพูดคุยและหนุนใจซึ่งกันและกันหรือผ่าน เสียงจากคริสตจักรแม่สายทุกๆเช้าก็จะมี ผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือผู้นำคริสตจักรก็จะหนุนใจให้เราที่จะเรียนรู้และเติบโตไปกับพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราที่เราเองจะ ยอมรับรู้และเรียนรู้ใน เรื่องของพระเจ้าเพื่อที่เราเองจะเติบโตและรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะคะ เมื่อเรายอมรับรู้ในทุก ทางของ พระเจ้าแล้วเนี่ย เราก็ได้ผล จากตัวอย่างในเรื่องของพระเยซูคริสต์นะคะใน พระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่ ห้าสิบสองนะคะได้กล่าวไว้อย่างนี้ พระเยซูจะเริญขึ้นในด้านสติปัญญาและด้านร่างกายเป็นที่ชอบ พระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งหลายด้วย เมื่อเรายอมรับรู้ในเรื่องของพระเจ้า เราก็จะเติบโตขึ้นเหมือนที่พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างให้กับเราที่จะเจริญเติบโตขึ้นในด้าน สติปัญญา และด้านร่างกาย และเป็นที่ชอบพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวงด้วย เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าและยอมรับ รู้เรื่องราวของพระเจ้า ด้วยการอ่านพระคัมภีร์หรือ การพูดคุยกับพระเจ้าผ่าน คำอธิษฐานของเรา เมื่อเรายอมรับรู้ แล้วเนี่ยพระเจ้าจะทรงทำให้วิถีของ เจ้าราบรื่นนะคะ เราเรียนรู้ที่จะเติบโตกับพระเจ้าไปพร้อมกัน ผ่านการ ร่วม เข้าร่วมกลุ่ม เรียนพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นเรียน ระวีหรือเข้ากลุ่มเซลล์หรือเข้ากลุ่มอธิษฐานในคืนวันศุกร์นะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้า โดยให้กลายเป็นวิถีของเราไม่ใช่เป็น พิธีกรรมนะคะเมื่อเราได้รับหน้าที่แล้วแค่อ่านและศึกษาไม่ใช่แค่นี้นะคะ ให้เราที่จะ พูดคุยกับพระเจ้าผ่านการอ่านพระคัมภีร์ผ่านการ อธิษฐานกับพระเจ้านะคะผ่านการไว้วางใจในพระเจ้าและยอมรับรู้ เรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำเรานะคะเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าแล้วเราต้องพัฒนาความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นนะคะไม่ใช่หยุดอยู่แค่ เราบัพติศมาแล้วเราเชื่อในพระเยซูแล้วแค่นี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราไม่พัฒนาความรู้ความเข้าใจ ในพระเจ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์เราไม่เข้ากลุ่มอะไรเลยเราไม่ อธิษฐานไม่พูดคุยกับพระเจ้าเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้รับประสบการณ์ จากพระเจ้าโดยการช่วยกู้จากพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราเรา ควรมีประสบการณ์หรือควรเรียนรู้ประสบการณ์จากพระเจ้าโดยตรง นะคะผ่านการอ่านพระคำหรือผ่านการอธิษฐานของเราเองนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะ ไว้วางใจในพระเจ้า และยอมรับในทุกวิถีทางของ พระเจ้า และพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นนะพระเจ้าจะทรงนำเราให้เราที่จะ ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น ขอพระเจ้าทรงนำเราเสริมกำลังเราที่เราเองจะ ไม่ย่อท้อในการที่จะติดตามพระเจ้าไม่ย่อท้อในการแสวงหาพระเจ้านะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ ที่พระเจ้าหนุนใจให้เราให้เราที่จะ วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเราอย่าพึ่งพาความรอบรู้ความสามารถของตัวเราเองเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะวางหัวใจของเราไว้ที่พระเจ้าเพียงผู้เดียว พระเจ้าที่เป็นพระเจ้า เป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็นพระเจ้าเป็นเจ้านายของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะยอมรับและเรียนรู้ในเรื่องของพระเจ้า ผ่านการ อ่านพระคัมภีร์ของส่วนตัวของเราหรือผ่าน กลุ่มต่างๆของคริสตจักร ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเราเองที่เราจะไว้วางใจในพระเจ้าที่เราเองจะเชื่อ มีความเชื่อในพระเจ้าเมื่อเรามีความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า เราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผ่านการช่วยเหลือการช่วยกู้ของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะ ไม่เมื่อยล้าที่จะแสวงหาพระเจ้าที่เราเองที่จะมีหัวใจที่ ปรึกษาพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สามารถที่จะสอนและนำเราไปในทางที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าทรงโปรดนำ ในตลอดทั้งวันนี้ที่เราเองจะ วางใจในพระเจ้า ถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจที่เราเองจะอธิษฐานขอการทรงนำและปรึกษาจากพระเจ้าว่าเราควรจะทำสิ่งใดเราควรจะตัดสินใจยังไงอธิษฐานขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำในวันนี้ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน